มีน้องแกะด้วย อันนี้เป็นแกะนะคะ น้องแกะ ตอนนี้แม่จ๋ายืนอยู่ใต้กังหันลม <coughs> ใหญ่มาก ยืนอยู่ใต้กังหันลมทุกคน พาทุกคนมาชมบรรยากาศ บรรยากาศสวยๆ โล่งๆนะคะ อันนี้เป็นพระจันทร์ พระจันทร์ก็อยู่ตรงนี้แล้ว ส่วนพระอาทิตย์ ก็กำลังจะตกดิน แบบนี้ บรรยากาศโล่งๆสวยๆค่ะทุกคน กังหันลมเยอะมากเลยบริเวณนี้ อันนี้ที่แม่จ๋ายืนอยู่นี่จะเป็นบริเวณ เขตรอยต่อเลยนะคะ เป็นเส้นถนนเส้นรอยต่อ เชื่อมต่อระหว่าง เดนมาร์กกับเยอรมนีนะคะ ช่วงถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีกังหันลมเยอะนะคะ ช่วงเส้นรอยต่อของเดนมาร์กกับยุโรปก็จะมีกังหันลมเยอะ นะคะ บรรยากาศสวยๆแม่จ๋ามาฝากทุกคนค่ะ สวยงาม สวยงามมากมาย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมแม่จ๋าพาเพลินมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กด Subscribe กดติดตามแม่จ๋าไว้นะคะ แม่จ๋าจะพาทุกคนไปกินไปเที่ยวไปเพลินไปอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ติดตามไว้เลยเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย